สวัสดีครับ น้องกาย
ครับ
สวัสดีนะครับผมมากลับมาพบกับเราในช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้นะครับผม กับ บรรยากาศร้อนๆนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้น้องกายจะพาน้องไปไหนครับ
ไปน้ำมนต์ครับ
เดี๋ยววันนี้เราพาน้องไปอาบน้ำกันนะครับ ร้อนๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยว นานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ ไปอาบน้ำสักทีนะครับขึ้นมาอยู่ป่าครับผม ตุ้ยนุ้ยทำอะไรเนาะนู่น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  แหม ทักทายแม่แม่หน่อยแล้ว ไปน้องกายไปแก้โซ่เลยลูกไป ไปดูนะครับว่าน้องกายจะแก้โซ่ได้หรือเปล่าครับ ได้ไหม มาอยู่ บนป่า เหลือแต่ต้นกับโดโดครับ เดี๋ยวเรา ไปเจอกัน อีกทีอยู่ที่ ใกล้จะถึงแม่น้ำแล้วนะครับ
พ่อพี่กายไปตัดผมที่ไหนมาร้านไหนพ่อ
อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
<laughs> โอ้ตุ้ยนุ้ยนะคะ มาถึงน้ำมูลกันแล้วค่ะดูนางอ่ะอ่ะอ่ะลงไปเลยลูกลงไปอ่ะเตรียมพร้อมดูนะคะ ก็อย่าเป็นเหมือนคราวที่แล้วกันนะคะ
น้ำไม่ลงนี่
กลัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ไหนแปลงลูกมา
ลงแล้วนะคะ ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆโอ้ทำไมลึกแต่ตรงนั้นพ่อ ลงไปได้ไหมนั่นโอ้ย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 ลื่นลื่นลื่นอีก ยกขาหน่อยลูกยกขาโอ้นั่นเยี่ยม โอ้ทำไมทางนู้น ทางนู้นสนุกสนานใหญ่เลยแก๊งไหนนั่นพ่อ กว่าจะถึงกันนะคะ อันนะ แน่ หลังจากที่ ไม่ได้เจอน้ำมาหลายวันนะคะ ก็อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะตุ้ยนุ้ย เอาจนแม่ควานตกใจกันค่ะแต่เอาจริงๆก็คือนางต้องลุกขึ้นเองได้นะคะ แต่ทางนี้เด็กๆก็พอทุนทรัพย์มาเล่นน้ำก็อยากมาด้วยนำทีมโดยน้องไก่
ร้อน
<laughs> ให้พนักงานค่ะดีครับโอ้โหดูวิวนะคะ
เดี๋ยว ให้แซงเลยเด้อ แม่ เป็นที่เป็นไหม
ใครใคร
แทงเรื่อยๆเอาไหม
เอโซสัตว์ดัวน้องมามา หืม
ไม่แทงดูไหม
ไปว่าเล่นน่ะ
ไปด้วย เอาไว้ขับคนเลย พี่กาย รอหนูด้วย
อะโต อาวัน
เอาเหล็กออฟ
นี่ของใคร เล่นกับเด็กๆอีกแล้วนะคะตุ้ยนุ้ย
จระเข้มา
มาถึงน้ำปั๊บก็ปล่อยของเสียทันทีเนาะตุ้ยนุ้ยเนาะ ฮะ
อายุไม่ได้
<laughs> ตดเหม็นไม่พอวันนี้มาขี้อีกน้องกายแจมเลยแจม หาที่ไหนมัดให้ตุ้ยนุ้ย
เจ็บมากเลยไปเล่นทางนู้นดีกว่า
<laughs> เด็กๆเห็นขี้ฝุ่นซับไปเล่นระวังเด้อน้ำลึกนะ แน่วันนะ ว้าระวังด้วยน้ำลึกเด้อ อยู่ตุยหนุ่ยมาเล่นน้ำกันค่ะ สูดอากาศสดชื่นกันนะคะอีกฟากฝั่งทางนู้นกันค่ะแม่ๆค่ะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะน่าจะเป็นกลุ่มน้องน้ำโชคนะคะยอดทองแน่ๆเลยนะคะเห็นพากันลงมาตั้งแต่เช้ากันแล้วเลยทีเดียว จุดนี้เราเข้าป่าเพิ่งมาเล่นน้ำกันค่ะ โอ้ยดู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 อากาศสดชื่นอย่าไปอยู่ใกล้เขาเด้อเดี๋ยวเขาจะตื่นนะ เห็นพ่อควานถูเหมือนเหมือนแบบแบบว่า ไม่ค่อยจะออกแรงเลยเนาะตุ้ยหนุ่ย ยิ่งคันคันอยู่ค่ะยังไงก็ เอาเอาเอา กายมานี่กาย โอ้ยดู ข้างหลังไม่ค่อยจะหนาเท่าไหร่เหมือนแต่ก่อนกันนะคะ
โตทำ
ค่ะ ฮะ เดี๋ยว <laughs> น้องกาย น้องกายทำอะไร กายเล่นน้ำด้วยเหรอดูดูดูทักทายน้องกายเล่นน้ำ ระวังระวังเด้อกายอย่าไปอยู่ใกล้ตรงนั้น <laughs> น่าเป่าน้ำใส่แล้ว ดูดู
รู้เรื่องเลย โอ้ยไหม
วันนี้มีความสุขใหญ่เลย
นั่งลงนั่งล
อืมเออแต่พออย่างเงี้ยสั่งนั่งดีอ่ะเออดูดิ ดู พอเวลานั่งเนินไม่ค่อยอยากนั่งกันโอ้ดูดูเล่นแล้วเล่นแล้วโอ้โหจำแล้วจำแล้ว คลื่นมาแล้วตะวันว่าคลื่นมาแล้วนะคะคลื่นสึนามิมาแล้วดูดู ดีใจดีใจสาว ลอยน้ำไหมสาว
นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงเร็ว
นู่นล้างตรงหัวหน่อยหน่อยให้มุดหน่อยดำให้ให้ให้ดำหน่อย
แอบ เอา
โอ้ ความสุขของกะทิกันค่ะแม่แม่ค่ะ ได้บรรยากาศกันนะคะ ถูคอเยอะๆหน่อยคอย่นนั่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตาเลือกแล้วนั่นน่ะ
นั่งลงดิ
<coughs>
นั่งลง นั่งลงเลย
นั่งผิดท่าเด้อลุกไม่ขึ้นน่ะ
นั่งลง
เมื่อกี้ไหล
นั่งลงเร็ว
จระเข้มา ขึ้นมา เดี๋ยวจะเก็บเอา ไม่นะ ไม่เกี่ยว
เอาอีกแล้ว ไกลๆลุกขึ้นมานี่ก่อน
ติดแล้ว
มันไม่ค่อยนั่งก่อนน่ะ
อันนี้ลงนอนเองเลย
อืม
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับพ่อ
เอาไหนดันจะเทินเดี๋ยวขยับเจ้าเองเออ ทำไงอีกน้อย ไม่เป็นไรของมันวะ
กระโดดน้ำ กระโดดน้ำกันนะ
ไปดิกระโดดเลย
เป็นไร มันเป็นไรข้างนี้ตลอด เอาไม่ได้แล้วนะ นั่นขี้แตกแล้ว
อ่า ล่อแม่ควานให้ลงน้ำ นะครับ รอลงน้ำจนได้นะครับ
แจกโลกก็บอกอยู่
ไปโต้งแล้ว หลอกแม่ควานลงน้ำจนได้นะคะ ตุ้ยหนุ้ยเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ขานางเป็นอะไรเนาะเป็นตะคริวหรือเปล่า สองรอบกันแล้วนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมกัน กลัวแล้ว กลัวแล้ว
จะทำ
กลัวแล้วนะคะ น้ำลึกด้วยพ่อเขาว่าน้ำขึ้น น้ำขึ้นจ้า ไม่ใช่น้ำลดนะจ้า น้ำขึ้นค่ะ
น้ำ
เด็กๆได้แล้วก็หลอกแม่
น้ำรถ น้ำรถจ้า
ลงน้ำจนได้นะคะ พูนทรัพย์ พร้อมยังปะกลับบ้านมา
ไปไหนนั่น
ไป มาเร็วขึ้นมาแล้วตุ้ยนุ้ย ยังไงก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ ฝากรักแล้วก็ดูแลน้องด้วยนะคะ รักแล้วก็เมตตาตุ้ยนุ้ยด้วยค่ะ อีกสักเชือกกันนะคะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่านางเกิดปัญหาอะไรที่เท้านะคะ เพราะว่าเป็นสองรอบกันเลยทีเดียว ช่วยกันดันหัวค่ะ หาจังหวะขึ้นไม่ได้กันค่ะ ง่ายๆกันนะคะ ถ้านางว่าเป็นอะไรไหมก็ไม่เท่าไหร่กันนะคะ แต่เหมือนกับนางหาจังหวะขึ้นไม่ได้กันค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่ว่าต้องช่วยนะคะ
ช่วยดู
โอ้โห ตุ้ยนุ้ยเป็นบรรยากาศที่ดีมาก และแล้วก็หลอกแม่ควานมาเล่นน้ำจนได้นะคะ
สนุกมากเลย
<laughs> สนุกมากเลย เด็กๆชอบแม
อุ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
่ ไปแล้วตุ้ยนุ้ยนะคะ
ไม่ใช่นู่นไป
วันนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
เขาไปไหนนั่นไปไหน
มันจะไปด้วยไหมล่ะ?